สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับพาเพื่อนๆมาดู สัตว์ประหลาดนะครับ นี่ เมื่อคืนนี้เขา วิ่งเข้าไปในห้องน้ำนะครับ ผมก็เลยจับเขามาได้ นะครับ แต่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่า ไอ้เจ้าสัตว์ชนิดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ หางมันยาวมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ นี่ครับ สัตว์ exotic สัตว์แปลกๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เลยเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนี่ครับ นี่โคตรเท่นะครับเพื่อนๆ เท่มากเลยนะครับ ดูดิครับดูหน้าเขา นี่ แล้วดูหางเลยครับโอ้โห หางยาวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเขาชื่ออะไรและประวัติเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับว่าประวัติเขา เป็นตัวอะไรและ มีพิษไหมและสามารถที่จะเลี้ยงได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่อย่างเท่นะครับ นี่เท่มากเท่มาก นี่ เท่จริงๆดูตาเขา ดูกันเลยครับ ประวัติของเขาว่าเขาชื่ออะไร
พระภิกษุและพรานป่าแถบภาคอีสานเล่าว่ามีงูตัวเล็กชนิดหนึ่ง แต่งูตัวนี้มีขา มีพิษร้ายแรงเหมือนไฟ พวกมันอาศัยอยู่ตามป่าหญ้าสูงๆ ถ้ามันเกาะต้นหญ้ากอใด หญ้ากอนั้นก็จะแห้งตาย และมันก็จะย้ายไปเกาะยังต้นหญ้ากออื่นๆต่อไป ถ้าถูกมันกัดหรือข่วนก็ถึงกับเสียชีวิตได้ ถ้าโดนหางฟาด ผิวหนังก็จะเป็นผื่นไหม้และถึงแก่ความตายในที่สุด เจ้าสัตว์ปริศนาตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ เราลองมาหาคำตอบกันครับ สางห่า เป็นงูใหญ่ชนิดหนึ่งนายหญิง แต่มีตีนสี่ตีน บางขณะก็เดิน บางขณะมันก็เลื้อย ถ้าจะไปเร็วมันก็ใช้เลื้อยไป พิษมันจะร้ายสักขนาดไหน บุญคำก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาเล่ากันว่าทางที่ตัวมันเลื้อยผ่านไป กิ่งไม้ใบไม้สดๆ จะไม่เกรียมเป็นทาง ราวกับถูกไฟเผาเลยทีเดียว เพชรพระอุมา เล่มที่ 14 ตอนอาถรรพ์นิทรานคร สางห่า ในนิยายเพชรพระอุมา หรือตำนานคำบอกเล่า มีที่มาจากพญานาค หรือตัวมกร ที่เรามักจะได้เห็นตามบันไดวัดต่างๆ ก่อให้เกิดเรื่องราวความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับมันมากมาย แต่ในความเป็นจริง มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานในสกุลทาคีโดมัส ซึ่งมาจากภาษากรีกที่แปลว่านักวิ่งเร็ว หรือในชื่อสามัญว่า กิ้งก่าหญ้าหางยาว พวกมันเป็นญาติใกล้ชิดกับจิ้งเหลนและกิ้งก่า สัตว์ในสกุลนี้มีอยู่ด้วยกันมากกว่า 25 สายพันธุ์ กระจายอยู่ทั่วไปในทวีปเอเชีย และบางส่วนของรัสเซีย ในต่างประเทศ พวกมันไม่ใช่สัตว์ที่แปลกอะไร และที่ญี่ปุ่นก็สามารถพบเจอพวกมันได้บ่อยๆ จนกระทั่งมีการทำกาชาปองหรือโมเดลของพวกมันออกมาวางขายอีกด้วย สำหรับกิ้งก่าหญ้าหางยาวของไทย มีชื่อเรียกด้วยกันหลายชื่อ ซึ่งแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น ทั้งชื่อสางห่า งูคา จิ้งก้อง จิ้งเหลนน้อยหางยาว หรือกระห่าง มีลักษณะลำตัวเรียวยาว ขนาดตัวใหญ่ประมาณหลอดกาแฟ ส่วนลำตัวของมันยาวประมาณ 10 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ถ้านับความยาวรวมหาง มันก็อาจยาวได้มากกว่า 2 ฟุต เมื่อถูกคุกคาม สางห่าสามารถสลัดหางทิ้งได้เหมือนจิ้งจก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากสัตว์ผู้ล่า ด้วยส่วนหางที่ยาวทำให้เจ้าสางห่าดูแปลกประหลาด เหมือนกับงูมีขายังไงอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษมีภัยกับคนเรา ไม่เหมือนในความเชื่อที่ร่ำลือกันแต่อย่างใด สางห่าออกหากินในเวลากลางวัน กินแมลงขนาดเล็กเป็นอาหาร มักอาศัยเกาะอยู่ตามพงหญ้าสูงๆ และสามารถวิ่งหายไปในกอหญ้าได้อย่างรวดเร็ว เราสามารถจำแนกเพศของพวกมันได้จากสีสันบนลำตัว โดยเพศผู้จะมีลายจุดสีขาวเรียงกันบริเวณข้างลำตัว ส่วนเพศเมียจะไม่มีลายจุดดังกล่าว สางห่าสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของไทย แม้แต่ในกรุงเทพก็สามารถพบพวกมันได้ตามพงหญ้าข้างทาง แต่เนื่องจากลวดลายประกอบกับขนาดตัวที่เล็กของมัน ทำให้พวกเราไม่ได้พบเจอกับมันได้บ่อยนัก และกลายเป็นของแปลกทุกครั้งที่มีการพบเจอ
ครับเพื่อนๆ นั่นก็คือประวัติของเขานะครับสำหรับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ อย่าไปทำร้ายเขานะครับ เพื่อนๆถ้าใครเจอนะครับ ก็ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เขาไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครนะครับ เพื่อนๆเขาก็ตระกูลเดียวกับจิ้งจกนะครับ สามารถที่จะถอดหางนะครับ หรือสลัดหางทิ้งได้แล้วก็จะงอกออกมาใหม่นะครับนี่ครับ น่าจะเป็นช่วงนี้นะครับ ที่เขาจะงอกออกมาใหม่ได้นะครับนี่ครับสัตว์แปลกๆนะครับ ก็เลยเห็นมันแปลกดีก็เลยเก็บมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กินง่ายๆสไตล์ชายบี Channel ใน YouTube นะครับ คลิปนี้ผมมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับเอาน้องๆนี่โคตรเท่นะครับ เพื่อนๆดูสิครับ เท่มากนะครับ นี่ สางห่าหรือว่าเจ้าจิ้งเหลนหางยาวนะครับ นี่ครับเท่มากเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาสัตว์แปลกๆมาให้เพื่อนๆดูและน้องๆดูนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นี่ยังเท่นะครับ เท่มาก
ขอขอบคุณที่เข้ามาดู แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แค่หนึ่งยอดวิวก็ดีใจมากแล้วครับ แล้วขอกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ